สวัสดีค่ะ ชาวขี้เกียจซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ คลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาชมดอกทานตะวันในจังหวัดไอจิค่ะ ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ซนถ่ายไว้ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ สภาพต้นไม้ต่างๆก็จะดูแบบว่าเหี่ยวแห้งกันหมดเนาะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะไปชมที่นี่จริงๆนะคะ ก็ควรจะไปประมาณช่วงสิงหาคม ที่นี่มีชื่อว่า Aichi Bokujo ค่ะ มีไร่ดอกทานตะวันที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะ คือโซนอะเคยไปไร่ดอกทานตะวันที่ใหญ่มากที่มีประมาณ สามหมื่น กว่าต้นน่ะ คือที่นี่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันก็สามารถทำให้เราว้าวได้เหมือนกันค่ะ มีสวนดอกไม้ต้นไม้ตามฤดูกาลด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือโคเคียนะคะ พอไปเดือนกันยาเนี่ยมันก็เริ่มแห้งเหี่ยวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเห็นพุ่มสีเขียวเขียวสดๆเนี่ยก็ควรจะไปตั้งแต่ สิงหาเนาะ หรือว่าช่วงนี้ก็กำลังดีเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่ามีกิจกรรมหลายกิจกรรมให้ทุกคนได้ทำค่ะ เหมาะสำหรับพาลูกพาครอบครัวมาเดินเล่นมากๆเลย เพราะว่าจะมีกิจกรรมให้ขี่ม้าด้วย แล้วก็มีรีดนมวัว แต่ว่าก็ไม่ได้มีทุกวันนะ อาจจะต้องดูว่าวันไหนเขาจะมีให้ทำค่ะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ไอติมนมสด หรือว่าเครื่องดื่มนมสดอะไรพวกนี้เนาะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนฟาร์มโชคชัยที่ไทยเลยล่ะ มีบาร์บีคิวด้วยนะ แต่ว่าเราก็ต้องจองเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคนไม่มีเนี่ยเราก็สามารถกินได้เลยเนาะ หรือว่าจะพาแฟนพาเพื่อนมาเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะ ช่วงที่ซนไปซนไปถึงประมาณบ่ายสามโมง ดอกทานตะวันก็เลยก้มหน้าหลบแดดกันหมดเลย ถ้าเราจะไปชมเนี่ยไปสักเที่ยงๆนะคะ เอาแบบสู้แดดประชันแดดเลย <laughs> ต้นดอกทานตะวันจะได้แบบว่าสู้หน้ากับเราด้วยนะคะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น คือโซนาไปในวันปกติคนก็เลยน้อยมากๆเลยล่ะ แล้วก็ถ่ายรูปคือดีงามสุดๆ ไม่มีใครมาแบบว่าคอยแบบกดดันอะไรอย่างงี้เนาะ ทำตัวชิลๆ ดูสิ ที่โซนถ่ายมาก็ไม่มีใครเลยใช่ไหมคะ ช่วงที่โซนไปเนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณแบบว่า ใกล้จะหมดฤดูแล้วด้วยแหละ ถ้าเราไปในช่วงนี้หรือว่าเดือนสิงหาเนี่ยคิดว่าคนก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ คือเหมาะกับคนที่มีรถนะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถลงสถานีใกล้ๆได้ แล้วก็เดินประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอได้มาเดินชมที่นี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออ ก็เหมือนที่ไทยเลยแฮะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะ เหมือนได้ย้อนไปในวัยเด็ก เพราะตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวซนก็ชอบพาไปเที่ยวฟาร์มโชคชัยไปบ่อยมากแล้วชอบกินนมมากเลย พอมาที่นี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเลยอ่ะ คิดถึง แล้วด้วยความที่ว่าซนก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองเนอะ มันก็เลยแบบมีความเจริญเข้ามา ก็ไม่ค่อยได้เห็นธรรมชาติแบบนี้มากมายเนอะ พอเราได้เห็นเนี่ยเราก็เหมือนกับเออได้รีเซ็ตตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ลองมาเที่ยวที่นี่กันดูเนอะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยล่ะ แต่อาจจะไกลนิดนึงนะคะ ระหว่างมาเนี่ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาแต่เนะ บาย